สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวโปรแกรม RetaningWall นะครับ ก็ จะเป็นตัวที่ 4 แต่จริงๆแล้วจะเป็นตัวสุดท้ายที่ทำเสร็จนะครับ ก็จะเป็นกำแพงกันดินคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ก็ไอคอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกำแพงกันดินนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็ทีแรกผมก็คิดว่าไม่น่าจะซับซ้อนมากนะครับ ก็เลยพยายามทำให้มันดูง่าย แต่พอทำเข้าจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าก็จะมีขั้นตอนการคำนวณหลายๆ ขั้นตอนที่ ต้องตรวจสอบเยอะพอสมควรเหมือนกัน หน้าจอก็เลยใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ แต่พยายามทำให้ง่ายก็คือมันจะเป็นแค่ขั้นตอนเดียวแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ โดยหลักการแล้วก็คือเราก็จะใส่ขนาดของตัวฐานรากเข้าไปนะครับ ก็จะมีความสูง ความยาวนะครับ แล้วก็ ขนาด B นะครับ ซึ่งขนาด B อันนี้ก็จะเป็นระยะหน้าฐาน จริงๆเป็นระยะที่ช่วยให้กำแพงเรามีเสถียรภาพดีขึ้น นะครับ แล้วก็จะมีความหนาทางด้านบน และด้านโคนนะครับ ซึ่งขนาดพวกนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขเนี่ยนะครับ รูปที่ถูกวาดเนี่ยก็จะถูกปรับตามสเกล นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมลดความสูงเหลือ 3 แล้วก็กดคำนวณออกแบบ นะครับ รูปมันจะเปลี่ยนตามสเกลเพราะนั้นผมจะวาดรูปขึ้นมาทุกครั้งนะครับ เพื่อความตื่นเต้นเราไม่ใช่เอารูปไปก๊อปไปปะนะครับ อันนี้เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2ก็คือบางที บางท่านอาจจะอยากได้ ตรงนี้ระยะ B บอกว่ามันเป็นกำแพงกันดินที่อยู่ที่ขอบเขตของที่ดินเราจะไปยื่นล้ำที่ชาวบ้านเข้าไม่ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนระยะ B ให้เป็น0ดู ระยะ B ให้เป็น0มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่ว่าการตรวจสอบเสถียรภาพหรือว่าการตรวจสอบต่างๆเนี่ยอาจจะผ่านยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะพลิกคว่ำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยแรงใต้ฐานเนี่ยที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องลำบากนิดนึง นะครับ แต่สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกลับมาคืนก่อน 0.8 อันนี้ก็คือในส่วนของขนาดของฐานรากนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น น้ำหนักกดทับเซอร์ชาร์จนะครับ เราก็จะมีคุณสมบัติของดินนะครับ ก็จะมีหน่วยน้ำหนักของดิน มุมเสียดทานนะครับ แล้วก็มีสัมประสิทธิ์เสียดทานของดินด้วย ก่อนหน้านี้ผมลืม ก็มีบางท่าน ได้แจ้งเข้ามานะครับก็ ผมก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่า ไม่เป็นไรนะเรา ก็ ทำไปแล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ซอฟต์แวร์จะดีไม่ดีเนี่ยก็ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานด้วยบางทีผู้ใช้งานอาจจะมีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญมากกว่าผมซะอีกนะครับก็แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ แล้วผมก็จะลองมาคิดแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดู <laughs> ก็บางทีก็ทำได้ทันทีเลยบางทีก็ต้องคิดมุกอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการเขียนโปรแกรม แบบ เต็มรูปแบบเราทำอะไรได้หมดทุกอย่างนั่นแหละแต่ขึ้นอยู่กับว่า ผมจะคิดได้ไหม <laughs> ว่าจะทำยังไงนะครับ นั้นก็เดี๋ยวช่วยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็มีเพราะนั้นไอแรงเสียดทานตัวนี้ก็จะเป็นเสียดทานระหว่างตัวฐานเนี่ยกับพื้นดินนะครับเพื่อเช็คเรื่องของการ sliding นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะมีกำลังคอนกรีตนะครับของเหล็กเสริมนี่ผมจะใช้เป็น SD 40 ไปเลยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรายละเอียดจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> จนชักไม่ไหวแล้วคือไม่อยากทำสองหน้ามันจะยิ่งวุ่นวายกันไปใหญ่นะครับคิดว่าอยู่หน้าเดียวได้ก็เกือบเต็มหน้าแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเหล็กเสริมหลักแล้วก็เหล็กเสริมรองนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกขนาดของเหล็กเสริมแล้วก็ระยะห่างไว้ก่อนได้นะครับ เหล็กเสริมรองก็เช่นเดียวกันเหล็กเสริมหลักนี่ก็จะใช้ในการรับ แรงที่เกิดขึ้นพวกโมเมนต์ดัดต่างๆนะครับเป็นตัวหลักส่วนเหล็กเสริมรองเนี่ยเราก็จะเช็ค สำหรับเหล็กกันร้าวนะครับเหล็ก minimum นะครับก็เราจะเสริมเหล็กแบบ2 layer ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเหล็กเสริมกันร้าวเนี่ยเราก็จะคิดแบบ2หน้านะครับนั้นจะได้ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับ พอเราคลิกปุ่มคำนวณแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี ผลการคำนวณแบบ summary ให้ดูก่อนนะครับเพื่อให้เราเช็คดูว่าให้มันผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็จะมีการตรวจสอบทางด้าน sliding นะครับการเลื่อนถลายนะครับพวกนี้จะเป็นเสถียรภาพ overturning การพลิกคว่ำนะครับ สำหรับ sliding เนี่ยจะต้องเกิน 1.5 ถ้าต่ำกว่า 1.5 เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแดงก็จะไม่ผ่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันสูงมากๆมันอาจจะไม่ผ่าน เช่น 6 เมตร เห็นไหมมันก็จะขึ้นตัวแดง แล้วท่านก็จะต้องไปหาวิธี <laughs> ทำยังไงดีให้มันผ่านนู่นนี่นั่นนะครับ ก็มีหลายวิธีอย่างเช่นผมเพิ่มตัว L เป็น 4 เมตร กดนะฮะ มันก็จะช่วยได้ เห็นไหมเราก็จะพยายามทำให้มัน เป็นสีเขียวให้หมด <laughs> แกมนี้มันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยผมกลัวอยู่ อย่างนี้คนไม่มีความรู้ก็อาจจะทำได้นะ <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าตาไม่บอดสีนะให้มันเป็นเขียวให้หมดอะไรน้องๆนี้นะครับ ผมกลับมาเหมือนเดิมก่อนดีที่ผมจำตัวเลขได้นะเนี่ย ต่อมาก็จะเช็คกำลังเฉือนของ ดูอย่างนี้แล้วกันนะกำลังเฉือนของตัวผนังนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราจะต้องขยาย ให้มันหนาขึ้นนะครับ ต่อมาก็เช็ค กำลังดัดอันนี้ก็จากความหนาของตัวผนังแล้วก็เหล็กเสริมที่เราใส่เข้าไปคือเหล็กเสริมหลักนะครับ ก็เช็คดูโดยวิธีกำลังนะครับตามมาตรฐานของวสท.นะครับ ฉะนั้น MU เนี่ยก็จะต้องมีค่าไม่เกิน phi MN นะครับ 0.9 MN แล้วต่อมาก็เหล็กเสริมรองเนี่ยเราก็มาเช็คกับ ตัว minimum steel ที่ต้องการนะครับ อย่างเหล็กเสริมรองที่เราใส่เข้าไปเนี่ย AS คือ AS2 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 5.03 ตารางเซนติเมตรแต่ปริมาณเหล็กเสริม minimum ที่ต้องการนี่คือ 4.5 ก็โอเคผ่านเราใส่เยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าท่านไปเพิ่มความหนาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องการเยอะขึ้นเราก็อาจจะต้องมาปรับเหล็กเสริมรองให้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ แรงดันใต้ฐานนะครับอันนี้เราก็จะคำนวณระยะเยื้องศูนย์ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เช็คดูว่ามัน ออกไปนอกเคิร์ฟตำแหน่งเขาเรียก middle third หรือเปล่านะครับก็คือ L ส่วน6คือข้างละ L ส่วน6แล้วก็ คำนวณ หน่วยแรงแบกทานนะครับ ตัว max เนี่ยก็จะต้องไม่เกินหน่วยแรงแบกทานที่ยอมให้อย่างนี้ผมตั้งไว้10นะ QB 10นะครับ ก็เช็คให้เกินส่วนตัวมินเนี่ยก็จะต้องไม่น้อยกว่า0เดี๋ยวมันจะกลายเป็นติดลบนะครับเพื่อให้มันมีเสถียรภาพนะครับ หลังจากนั้นก็มาเช็คการดัดที่ฐาน RC base นะครับนั่น ก็ ให้มันโอเคทั้งหมด มันจะผ่าน พอโอเคหมดแล้วเนี่ยเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปอันนี้โหลด save ได้ตามปกตินะครับ save ก็ใส่ชื่อไฟล์ก็จะเป็น XML ธรรมดาสามารถจะเปิดดูได้หรือว่าโหลดเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ชื่อ ไฟล์ที่เราเซฟไปเมื่อกี้นี้แล้วก็โหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว Report นะครับเราต้องผ่านทุกขั้นตอนก่อนเราถึงจะไปที่ Report ได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็น6เนี่ยจริงหรือเปล่าต้องเช็คดู เนี่ยแดงๆเต็มไปหมดเลย จะไปเซฟนี่ก็ไม่ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับต้องผ่านเนี่ยผมก็จะออกมาเตือน เราเป็นโปรแกรมที่ เป็นห่วงเป็นใยผู้ใช้งาน <laughs> ไม่ได้นะครับ ต้องหรือว่าจะไป report ก็ไม่ได้นะครับ ต้องผ่านก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้น เราต้องสีเขียวให้หมดก่อนนะเราถึง save ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจว่า พอเรา save ไปแล้วตัวที่โหลดเข้ามาใช้งานเผื่อบางคนทำงานเร็วๆอย่างเงี้ยผมกลัวว่าเดี๋ยวจะเสี่ยงนะครับเลยคิดว่าตัวที่จะ save ได้เนี่ยมันต้องผ่านการตรวจสอบทั้งหมดก่อนแล้วถึงจะ save ได้นะครับ อันนี้เป็นความเป็นห่วง ทางด้านนั้นรำคาญ ทีนี้ สมมติถ้าเกิดผ่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปหน้า report ได้ หน้า report นี่ตอนแรกก็ไม่กะจะทำเยอะหรอก <laughs> มันตัวสุดท้าย จะสิ้นปีแล้วด้วยเดี๋ยวทำไม่ทันนะครับ แต่ก็ทำไปทำมากลายเป็น4หน้า เยอะไป4ก็จะมีรายการคำนวณที่ละเอียดขึ้น เช่นเราใส่ข้อมูลของ เบื้องต้นก่อนใช่ไหมครับ ขนาดแล้วก็คุณสมบัติของดิน ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของแรงดันดินนะครับ มีแรงดันน้ำแล้วก็แรงดันจาก surcharge นะครับ แล้วก็กด next ไปหน้าต่อไป อันนี้ก็เริ่มคำนวณเกี่ยวกับแรงดันขึ้นมานะครับ ก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆนะครับ active passive อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ส่วนทางด้านต้านทานเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะครับ เราก็จะคิดน้ำหนักของดิน แล้วก็น้ำหนักของตัว กำแพงกันดิน น้ำหนักของฐานนะครับ เพื่อที่จะมาตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยจากการเลื่อนไถลนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยจากการพลิกคว่ำนะครับนี่ แล้วก็ next อันนี้หน้าเรามีไม่จำกัดแล้วจะทำกี่หน้าก็ได้ ก็จะมีต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบ กำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ อันนี้เราก็จะเอาเหล็กเสริมมาตรวจสอบให้ดูว่ามันมีกำลังมากกว่า โมเมนต์ที่มากระทำนะครับ โมเมนต์ที่มากระทำเนี่ยโมเมนต์ประไลเนี่ยเราจะคูณ factor เป็น 1.7 นะครับ ตามมาตรฐานของวสทนะครับ 1.7 เพื่อเป็น ultimate load นะครับ แล้วก็ตรวจสอบกับกำลังโมเมนต์ nominal อันนี้ผมใช้สูตรนี้มัน compact ดี นะครับ พอดีไปเห็นจากของต่างประเทศแล้วก็ derive โอ้เข้าท่าดีเหมือนกันก็เลยเอามาใช้ แต่ว่ามัน derive ได้แล้วมันเป็น ตรงกันนะครับ <laughs> มันตรงกันนั่นแหละนะครับ แต่มัน compact กว่านะครับแทนที่จะไปเขียนแบบเดิม ผมก็เลยใช้แบบนี้แทนนะครับ แล้วก็มีต่อมาก็จะเป็นแรงดันใต้ฐาน อันนี้เริ่มที่ไม่พอก็เลยใช้วิธีพิเศษนะครับ ตอนนี้ผมสามารถที่จะเขียนสูตรแบบ มีสัดส่วนได้แล้ว ก็ยากเหมือนกันนะแต่ก็พยายาม ลองดูซิว่าเป็นยังไงเห็นว่ามีท่านหลายๆท่านช่วยให้กำลังใจสนับสนุนดีนะครับผมก็จะมีกำลังใจในการทำอะไร ที่มันแบบไม่น่าจะเป็นไปได้นะลองกัดฟันทำดูหน่อยสิ ให้มันแบบว่าเหมือนกับที่เราเขียนรายการคำนวณออกมาจริงๆนะครับอันนี้มิติใหม่นะเนี่ยที่ออกมา <laughs> นึกว่าง่ายแล้วเราก็ทีนี้เราก็จะมาหาจากแรงดันใต้ฐานมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับ มีด้านหนึ่ง max ด้านหนึ่ง min เนี่ยแล้วเราก็จะหาโมเมนต์ดัดนะครับโมเมนต์ดัดผมก็จะใช้วิธีแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป แล้วก็เอาแรงลัพธ์มาคูณแล้วก็คูณกับระยะโมเมนต์อาร์มนะครับ ก็จะเป็น2/3 LX กับ1/3 LX อย่างเงี้ยนะครับแต่พอหลังจากที่ทำเป็นสูตรมาเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นตัวนี้แหละ เป็นตัวนี้แหละ <laughs> นะครับ เป็นตัวนี้แหละเป็นตัวนี้แหละนะครับ นะหลังจากที่ผม ทำแบบ คูณไปคูณมานะครับเพื่อให้มันรวดเร็วที่มันจะได้ไม่เปลืองเดี๋ยว 5-6 หน้านะครับ อันนี้ผม derive มาเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> นะครับแต่อธิบายให้เฉยว่าหลักการมันเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นอยู่ในรูปของ compact ขึ้นหน่อยนะครับก็คือจะใช้ตัวนี้เห็นไหม min กับใช้ 7.44 ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็คูณไปคูณมานะ เสร็จแล้วนี่ก็มาตรวจสอบดูว่ามัน เพียงพอไหมนะครับกับเหล็กเสริมที่เราเลือกเข้าไปกับกำลังโมเมนต์นะครับถ้าโอเคผ่านก็อันนี้ก็คือรายการคำนวณแล้วก็หน้าต่อมา เป็นอะไร <laughs> วาดรูป <laughs> เหล็กเสริมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การเสริมเหล็กนะครับก็จะมีบอก แต่ละตำแหน่งนะครับว่าโอเคมีเหล็กเสริมหลักเป็นเท่าไหร่เหล็กเสริมรองเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ รายการคำนวณนะครับเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม print ได้เหมือนเดิม นะครับ ใช้ PDF Creator นะครับ บางครั้งมันก็แห้งเหมือนกันไอ้ PDF Creator นะ แต่ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็พยายามมาเรียงหน้าให้มันเป็น 1 2 3 4 นะครับก็มาที่ sort แล้วก็ sort แบบ ascending alphabet นะครับให้มันเรียง 1 2 3 4 ก่อนแล้วก็ merge มันจะได้เป็นไฟล์เดียวกันนะครับแล้วก็ค่อยคลิก continue แต่ถ้าท่านปริ้นออกเครื่องปรินเตอร์ก็ไม่มีปัญหาปริ้นไปเลยแล้วค่อยเอากระดาษมาเรียงเอง <laughs> แล้วก็กด นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะได้ไฟล์ PDF ออกมานะครับเรียบร้อยคือรูปทุกตัวเนี่ย เราจะวาดใหม่ในโปรแกรมทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีขนาดอะไรเปลี่ยนเนี่ยขนาดก็จะเปลี่ยนตามสเกลหมดผมวาดใหม่ทุกครั้งเลยผมไม่ใช้วิธีเอารูปมาปะนะนี่มี นะข้างหน้ามันอาจจะดูเรียบง่ายแต่หลังฉากนี่มันยุ่งยากจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็หลุดมั่ง เดี๋ยวต้องคูณสเกลบ้างอะไรต่างๆ แต่ผมก็คิดว่าพยายามที่จะทำให้มันออกมาเหมือนกับที่ตัวเองอยากจะทำด้วยมือจริงๆนะครับ ก็ควบคุมไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เราพัฒนาการเขียนโปรแกรมไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับการแนะนำตัวนี้ก็เดี๋ยวจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ